ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Upskill ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับแอม ไชยวัฒนพงศ์ Communication Coach โค้ชด้านการสื่อสารที่เชื่อมั่นว่าเราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการผ่านการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและทรงพลัง เคยเป็นไหมคะ เวลาจะไป brief งานหรือบางทีไปรับ brief งาน หรือจะสื่อสารให้เข้าใจตรงกันสักทีเนี่ย เรากลับได้คำตอบที่คลุมเครือ หรือว่าตีความได้หลายแบบจนต้องมานั่งแก้กันอีกที หรือบางทีนะคะ เราตั้งคำถามกับตัวเองจนเราถามว่า เฮ้ยทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเลย เพราะว่าบางทีนะคะ ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่คำตอบ แต่ว่าอยู่ที่คำถามที่เราถามตั้งแต่แรก EP นี้นะคะแอมจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ถ้าคุณยิ่งต้องการข้อมูลที่ชัดมากเท่าไหร่ ยิ่งไม่ควรถาม why หรือถามว่าทำไมมากเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการถาม why หรือถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงทำทำไมถึงคิดแบบนี้ทำไมจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของการทำงานของสมองอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้คำถามเป็น why มันคือคำถามที่กว้างมากๆ และสมองเรามักจะตอบคำถามนี้ด้วยเหตุผลที่หาได้ณตอนนั้น อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ใช้ได้จริงเสมอไป บางครั้งเนี่ยเลยมีศาสตร์ที่อย่างเช่น 5 why เพราะว่าพอเราถามว่าทำไมเขาตอบเหตุผลที่1เรายังไม่เข้าใจเราถามอีกทำไม มันก็มีเหตุผลของเหตุผลที่1มาซ้อนกันอีก จริงๆ ส่วนตัวแอมก็ชอบศาสตร์ 5 why นะคะในการถาม เพราะว่ามันทำให้เรากลับมาถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นการทบทวนตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าในมุมมองของการสื่อสารกับสมองเนี่ยมันมีวิธีการค่ะแอมยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าเราถามว่าทำไมเราถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ คนตอบอาจจะนึกถึงแรงจูงใจลึกๆ หรือเหตุผลบางอย่าง แต่คำตอบก็อาจจะคลุมเครืออยู่ดี ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้นะ แต่ว่าคำตอบนั้นนะมันมาจากสารทิศสารทางที่เขากำลังคิดอยู่และลึกๆลงไปในจิตใจของเขาอะประเด็นคือมันไม่ได้ช่วยให้เรารู้ว่าแล้วต้องทำอะไรต่อค่ะ ในโลกของ Coaching and Communication นะคะที่แอมศึกษาอยู่ แล้วก็ศึกษาวิธีการจะสื่อสารกับสมองเนี่ย เราหลีกเลี่ยงคำว่าทำไม เพื่อให้ได้คำตอบที่จับต้องได้และนำไปใช้ได้จริงค่ะแอมค่อยๆยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แทนที่จะถามว่าทำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้ การเปลี่ยนคำถามเพื่อให้ได้คำตอบที่มีคุณภาพมากขึ้น เช่นทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้ เปลี่ยนเป็นถ้าทำสิ่งนี้มันจะส่งผลอะไรกับคุณ ตัวอย่างที่2นะคะทำไมถึงรู้สึกไม่ดี เปลี่ยนเป็นตอนนี้คุณรู้สึกอะไร หรืออะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น ตัวอย่างที่ 3 ค่ะทำไมถึงทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็นตอนนี้ติดขัดตรงไหน คำถามนี้จะช่วยให้มันระบุชัดเจนแบบ specific มากขึ้นว่ามันตรงไหนกันแน่ หรือแล้วมีอะไรที่คุณควบคุมได้บ้าง คำถามเนี่ยมันจะวนอยู่ในคำว่าอะไร อย่างไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะแอมไม่ได้ใช้กับแค่การถามคนอื่นค่ะ แต่คนที่แอมถามบ่อยที่สุดว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลยังไง นั่นคือการที่แอมถามตัวเองค่ะแอมถามตัวเองบ้างนะว่า เอ้ยทำไมแอมถึงทำปรากฏว่ามันก็จะมีทำไมของทำไมของทำไมไปอีก แต่ว่าเวลาที่แอมจะตัดสินใจลงมือต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทางเลือกซ้ายขวาแอมจะถามว่าถ้าแอมเลือกซ้ายมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแอมเลือกขวามันจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตนะคะคำถามมันคือคำว่าอะไร เมื่อคุณเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรกับอย่างไร สมองคุณจะสามารถจับประเด็นได้มากขึ้นด้วย แค่ลองเปลี่ยนจาก why เป็น what หรือ how จะพบว่าคำตอบของเราอะเปลี่ยนไปทันทีและนี่คือการทำงานโดยธรรมชาติของสมองค่ะมันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งที่แอมชอบมากนะคะ ก็คือ The questions are the answers. คำถามก็คือคำตอบของเรานั่นเอง และคำถามที่ดีก็จะพาเราไปหาคำตอบที่ดีด้วย บางครั้งเราไม่ได้คำตอบ ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีคำตอบ มันเป็นเพราะว่าเราอะไม่ได้ตั้งคำถามให้มันถูกต้อง แม้ว่าคำตอบจะอยู่ตรงหน้าแต่เราก็ยังไม่เห็นอยู่ดี ให้ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเวลาที่คุณคุยกับคนอื่น หรือแม้แต่เวลาที่คุณคุยกับตัวเองเนี่ย คุณใช้คำว่าทำไมบ่อยแค่ไหน ให้ลองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรกับอย่างไรดูค่ะ แล้วสังเกตนะคะว่าเราได้คำตอบเปลี่ยนไปหรือเปล่า และถ้าลองใช้แล้วได้ผลนะคะ หรือว่ามีประสบการณ์ที่อยากแชร์ให้แอมฟัง แอมอยากฟังนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย อย่าลืมนะคะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ